สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ของนานาสตอรี่ค่ะ วันนี้นานาก็มีตัวเลขมาฝากเหมือนเดิม นานาจะสรุปหวยเอโค้งสุดท้ายให้ เพราะว่าใกล้วันหวยออกแล้ว ก่อนที่จะมาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นานาหน่อยนะคะ นานาจะได้มีกำลังใจหาตัวเลขเด็ดๆมาฝากค่ะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ทางช่องเราก็คือเป็นเพียงสื่อกลางในการหาตัวเลขมาฝากค่ะ ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายค่ะ สรุปเลขโค้งสุดท้าย เลขพ่อเรืองภูมิกกโพ สามห้าศูนย์ ตัดสองตัวก็ สามศูนย์ห้าศูนย์ สามห้า แล้วก็มีข่าวที่ประเทศเกาหลีใต้ที่งานฮาโลวีนเขาน่ะ เหยียบกันตาย หนึ่งร้อยห้าสิบสามศพที่ถนนอีเทวอน เลขเกี่ยวกับอีเทวอนก็มี หนึ่งห้าสาม แล้วก็เลขวันฮาโลวีน สามสิบเอ็ด สามหนึ่ง เลขธูปของน้องมิลิน เจ็ดเก้า น้องมิลินนี่ก็คือว่าเป็นเด็กสามขวบเพิ่งจะจับธูปงวดแรกค่ะ แล้วยายเขาก็เอาไปจุดธูปเสียงทายได้เลขเจ็ดเก้า เผื่อว่าจะเป็นเลขนำโชคให้ท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟัง แล้วก็มีเลขคนตายบอกเลขก่อนที่จะตาย ก่อนที่จะตายเขาบอกเลขให้ซื้อให้ญาติซื้อเลขสี่สอง เลขฝาโลงเจ็ดสองสี่ บ้านเลขที่สิบเจ็ด อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี เลขมะเขือใต้โลงศพ สามห้าสาม แล้วก็เลขไอขึ้นบนหลังกบค่ะ เลขขึ้นบนหลังกบนี่ก็คือว่า ป้าที่เขาเอากบมาเลี้ยงนะเขาถูกหวย หลายงวดติดต่อกันมาแล้ว งวดนี้เขาก็บอกว่าใครจะตามจะซื้อก็ซื้อได้ เผื่อว่าจะมีบุญมีโชคด้วยกัน ก็คือว่าเลขขึ้นบนหลังกบนั่นก็คือว่าเป็นเลข หนึ่งเจ็ดศูนย์ เดี๋ยวนานาจะขึ้นตัวเลขให้บนหน้าจอของโทรศัพท์นะคะ วันนี้นานาก็มีหวยมาสรุปเพียงแค่นี้ ไว้ต่ออีกคลิปหน้า สวัสดีค่ะ